วันนี้มาพบกับผู้ชายขายรถบรรทุกเซลล์นุกศูนย์เช่นเคยครับผม วันนี้เราจะอาจจะใช้เสียงเบานิดนึงเพราะวันนี้เราอยู่ในร้านแม็กครับ หมีล้อแม็กนครปฐมเราจะใช้เสียงดังมากไม่ได้นะครับจะเป็นการรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะครับผม วันนี้นะครับเราไม่ได้มาขายรถบรรทุกนะครับแต่เรามาขายรถ Isuzu Mu X ครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Euro ห้านะครับผมวันนี้เรามาเปลี่ยนล้อนะครับให้มันหล่อขึ้นนะครับตามสไตล์ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะครับ อยากได้แบบไหนเซลล์นุกจัดให้ได้หมดนะครับผมเป็นไงครับบรรยากาศในร้านโดยรวม ลายเพียบผมยังตาลายเลยตอนนี้ ที่ตาลายไม่ใช่ล้อแม็กนะครับสาวๆเต็มร้านเลยตอนนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจะออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ของ Isuzu นะครับรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่รถรถ MU-X รถกระบะ อยากได้แบบไหนจัดได้หมดนะครับที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด เซลล์นุกยินดีบริการเหมือนเดิมนะครับผม